สวัสดีค่ะ วันนี้ยายสิไปซื้อมะม่วงมา ซื้อมะม่วงมากินค่ะ หิวของเปรี้ยวค่ะวันนี้ นี่มะม่วงเยอะมากเลยค่ะ ยายสิก็จะใส่ ผงนัวหน่อย อ้าว แล้วก็น้ำปลาใส่ลงไป น้ำลายไหลเลยค่ะ แล้วก็คน แซ่บมาก <coughs> เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ